สวัสดีด้วยครับร้าน JUMBOH GUITAR FIRE ครับผมโอ้โหตรงนี้ของเข้าเพียบเลยแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวเรามาอัปเดตนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าลงเสียงให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่จะซื้อขายกับ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับนี่เห็นไหมครับเราตั้งเสียงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเราจะลากไปลงนี่เห็นไหมผมลากไปลงบ้างแล้วเห็นไหมครับ นี่นะครับ อันนี้น้องชายนะครับนะ จัดกับผมแล้วก็ ลากเสียงมาให้เลยนะครับนะลากเสียงเข้าไปใส่ให้เลยด้วยนะครับเนี่ย นะครับต่างๆนะครับ ใส่เข้าไปอีกนะครับ วิธีการใส่เสียงก็ง่ายเลยครับลากลงมาได้เลยแบบนี้เห็นไหมครับ นี่ครับโอ้โหจัดให้แบบเต็มเต็มจัดให้แจ๋วแจ๋วแจ่มๆเลยนะครับนี่เห็นไหมครับใครจะส่งมาลงไฟล์เสียงก็ได้เลยนะครับ เรายินดีรับใช้เลย นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ มีเสียงเพียบแล้วก็เสียงที่แต่งแล้วด้วยนี่พวกนี้นะครับนะท่านจะไปแต่งเพิ่มเติมก็ได้ไปดูแอมใช้แอมอะไรยังไงใช้ cab อะไรเนี่ยเห็นไหมครับEQ ครับอันนี้ใช้งานง่ายนะเป็นแค่คุณคลิกคลิก double click อะไรพวกนี้นะครับ มันก็ สามารถจะ เปิดปิด เอฟเฟกได้เลยนะครับ มันง่ายมากเลยนะครับนะอ่ะโอเค อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะ ทำการ เซฟมาให้อย่างเรียบร้อยไม่ต้องห่วงเนาะ นี่นะครับอ่ะโอเคนะฝากร้านด้วยนะครับถ้าช่วงนี้ของมันเยอะมากนะเข้าใหม่เพียบเลยนะครับ หรือว่าจะส่งมา test แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มีพวกอะไรอะ เอฟเฟกต่างๆกีตาร์ Helix กีตาร์เนี่ยเพียบเลยนะครับนะก็มาช่วยอุดหนุนกันหน่อย <laughs> คือมันไม่มีทางเดินแล้วนี่นะครับ เห็นไหมครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับนะ Helix ก็เข้ามาใหม่นะครับนี่เห็นไหมครับโอ้โหสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวก็ลงไฟล์เสียงนะครับ ไม่เดี่ยวดิเราลงให้แล้วเรียบร้อยนี่เห็นไหมครับ เราลงไฟล์เสียงให้แล้วตัวนี้นะครับเห็นไหม นะครับใครอยากได้หรืออยาก turn ได้เลยครับผมยินดีครับผมนะ กีตาร์อะไรพวกนี้นะเพียบเลยเนาะยังไงก็มาสอบถามมาพูดมาคุยกันได้นะครับนะขอบคุณท่านที่อุดหนุนร้าน JUMBOH GUITAR FIRE ไปด้วยเลยกันนะครับผมนะอ่ะโอเคจัดไปครับผม